นะแล้วก็ในส่วนของตัวกล้องนะ ตัวนี้ก็จะมาเป็นแบบ 360 แล้วนะครับผมแสดงผลรอบคันนะ มันจะแสดงผลให้เราเลยนะ อันนี้เราสามารถที่จะกดเปิดปิดได้นะครับ
กรุณาคาดเข็มขัดที่นั่งด้านผู้โดยสาร
นี่อันนี้ตากล้องเราไม่ได้คาดนะครับ เสียงจะดังแจ้งเตือนเลย หน้าจอผมจะแจ้งเตือนนะในส่วนตำแหน่งของที่นั่งผู้โดยสารนะ แล้วก็เป็นภาษาไทยด้วย ด่าเราเป็นภาษาไทยเลยทีเดียวจะได้เข้าใจ สวัสดีครับ กลับมาพบกับเซลล์ณัฐกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้จะพามาชมเจ้า Accord ตัวนี้เป็น Gen 10 แล้วนะครับผม G10 ตัวนี้เป็นตัว 2.0 HYBRID TECH นะครับผมเป็นตัวรุ่นท็อปเลยนะ รถสวยมากๆ ไมล์น้อยนะครับ ตัวนี้มาเป็นตัวสีดำนะ โอ้โหแบบสวยงามสุดๆนะครับผมออปชั่นผมบอกเลยว่าจัดเต็มนะครับโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูตัวรถกันเลยดีกว่า เจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นของตัว 2.0 นะ HYBRID TECH นะครับผมก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับเป็นตัวท็อปหลังคาซันรูฟนะครับผมโฉมเนี่ยเป็น Minor Change นะเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับเป็นตัวโฉมใหม่ล่าสุดโอเค เรามาเริ่มกันที่ detail ของตัวด้านหน้าก่อนดีกว่าโอเคไฟเป็นออโต้อยู่แล้วนะครับผมเป็น LED นะ แล้วก็ทีนี้นะครับด้านหน้าเนี่ยจุดเด่นเลยนี่เรามาดูกันที่ตรงนี้นะครับผมตัวนี้เขาจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะที่ผมเห็นทั้งหมดเนี่ยตรงนี้คร่าวๆเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 จุดนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้ยังไม่รวมถึงตัว เซ็นเซอร์และกล้องในส่วนของตัวด้านหน้าด้วย โอ้โหมาครบพร้อมสวยงามมากๆนะครับตัวนี้มีมาพร้อมกับตัวกันชนด้านหน้าแล้วเรียบร้อยนะครับผมสวยงามสุดๆโอเคเรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับ ตัวนี้นะครับ กุญแจนะเป็น keyless ตัวนี้จะเป็นแบบ4ปุ่มเดี๋ยวผมไปดูกุญแจก่อนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกปลดล็อกนะครับผมกดค้างเพื่อเปิดฝาท้ายนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่สตาร์ทออโต้นะตัวนี้จะเอาไว้ระบายอากาศในขณะที่แบบสมมติเราแบบไปจอด ดื่มกาแฟนะครับไปเที่ยวนะครับผมก่อนที่เราจะมาขึ้นรถเนี่ยเราสามารถที่จะกดตัวนี้ค้างไว้เพื่อให้ตัวรถเนี่ยมันสตาร์ทแล้วก็ระบายอากาศได้ก่อนขึ้นรถมาแบบแอร์เย็นฉ่ำๆไปเลยโอ้โหสุดยอดสุดๆโอเคทีนี้นะครับเรามาเริ่มกันที่ด้านข้างนะตัวนี้ก็จะมีโลโก้ของไฮบริดมานะครับเรียบร้อยนี่ให้เรารู้เลยว่าเป็นตัวไฮบริด โอเคทีนี้ยางนะครับตัวนี้ซีรีส์ยางจะมากับขอบขนาด235 45 ขอบ 18 นะครับผมตัวนี้จะมาเป็นยางของมิชลินนะยางปี 2021อ๋อยางปีใหม่ด้วย อันนี้เจ้าของเดิมเปลี่ยนมาแล้วหน้ายางยังสภาพดีนะผมใช้งานนี่อีกยาวๆโอ้โหสวยงามมากโอเคมาเราไหลกันมาต่อเลยนะครับผมก็กระจกมองข้างแบบไฟเลี้ยวนะครับครบพร้อม ตัวด้านข้างก็จะมาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์เช่นกัน สวยงามสวยงามอ่ะเราไหลมาดูกันที่ส่วนของด้านหลังนะครับผม นี่สวยงามสวยงามนะครับตัวนี้ก็ เหมือนกับในส่วนของตัวด้านหน้านะด้านหลังก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นเซ็นเซอร์นะครับทั้งหมด4จุดนะซึ่งยังไม่รวมในส่วนของตัวกล้องถอยเช่นเดียวกันนี่ครบพร้อมครบพร้อมผมบอกเลยว่าระบบความปลอดภัยดีสุดๆดีเยี่ยมนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันดีกว่านี่ นี่มาพร้อมกับถาดรองสวยงามนะครับนี่ Honda Accord G10 นี่โหสวยงามสวยงาม กว้างอยู่แล้วสไตล์ D segment นะไม่ต้องห่วงนั่งสบายนะนี่ ขออนุญาตดึงชืบนะตัวนี้ก็เช่นกันครับเจ้าพวกนี้จะไม่มาพร้อมกับตัวยางอะไหล่แล้วนะตัวนี้ก็จะมาเป็นตัวชุดฉุกเฉินนะครับผมสำหรับรถยนต์รุ่นใหม่ๆรถสวยมากเดิมๆผมบอกเลยว่า กิฟมากคันนี้ คือ พร้อมใช้งานนะอันนี้นะคือชุดที่เป็นตัว ฉุกเฉินช่วยฉุกเฉินปั๊มยางฉุกเฉินของเขาโอเค นะสวยงามสวยงามนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของกระดูกงูของตัวรถกันบ้างดีกว่า โอ้โห สวยมาก สภาพสวยมากโอ้โห โอเคเดี๋ยวผมดึงกระดูกงูให้ดูเนาะ นี่โอ้โห เดิมๆโรงงานครับผม ยางนั้นแน่นๆอยู่เลยโอ้โหสวยงามสุดๆทีนี้เรารับประกันนะครับตัวถังเลขไมล์อยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะ มีเพื่อนดูรถเป็นมีช่างดูรถเป็นสามารถพามาดูรถได้เลยนะครับเพื่อความสบายใจนี่ดู อันนี้คือเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานเลยนะโอ้โหกิ๊บกิ๊บบอกแล้วนะโอเคเดี๋ยวไปดู หน้าห้องเครื่องกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดู detail ภายในกันครับไป นี่โอ้โห ใหม่มาก นี่นะครับดูข้างบนก่อนเลยนี่ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับผม เดิมๆนะครับน็อตไม่ขยับสวยงามมากผมบอกเลยนี่ดูที่หน้าห้องเครื่องนะครับ ดูดิอันนี้แบบว่าแบบจากศูนย์อ่ะยังติดไว้อยู่เลยอ่ะสติกเกอร์ครอบโอ้โหสวยงามสุดๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็น Earth Dream นะเป็นไฮบริดนะครับผมจะแสดงไว้ตรงฝาเครื่องเลยตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 2,000 นะครับเบนซินแล้วก็ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะเครื่องยนต์ไฮบริดประหยัดน้ำมันนะครับผมเหมาะมากๆสำหรับรถยุคนี้นะผมบอกเลย สวยมากสวยมาก กิ๊บกิ๊บคือแบบว่า marker อ่ะ จุดสีคือแบบยังเดิมๆอยู่เลยอ่ะผมบอกเลยคันนี้ไม่ต้องห่วงเลย ใครเร็วใครได้นะพูดแค่นี้ดีกว่า สวยงามสวยงาม โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้านในกันดีกว่านะครับผมว่าออปชันเนี่ยเจ้าตัวนี้ให้อะไรมาบ้างไป มา เรามาดู detail ภายในกันดีกว่าเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนนะครับผม เสียงเงียบเสียงเงียบมากสไตล์ไฮบริด หน้าจอเป็นแบบดิจิตอลนะครับผมแสดงค่าต่างๆนะเราก็จะมีแจ้งเตือนต่างๆเลยพอดีกุญแจ keyless บอกว่าแบตเตอรี่อ่อน <laughs> แจ้งเตือนเหมือนกัน นี่สวยงามสวยงามตัวของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมก็แสดงการแจ้งเตือนต่างๆเลยนะโอเคยังไม่ได้รัดเข็มขัดแจ้งเตือนผมจะบอกว่าเจ้าตัวนี้นอกจากจะแจ้งเตือนผ่านตัวหน้าจอแล้วยังแจ้งเตือนต้องเรียกว่าพวกระบบการสั่งการด้วยเสียงนะครับแล้วก็แจ้งเตือนเป็นภาษาไทยด้วยนะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูอีกทีหนึ่ง <laughs> อารมณ์ประมาณ Siri เลยใช่แล้วโอเค เดี๋ยวเราเริ่มนะครับตั้งแต่ต้นนะกุญแจนะครับโอเค keyless push start นะครับผมแล้วก็ ในส่วนของตรงเนี้ย ในแผงของตรงขวามือเนี่ยอาจจะมองยากสักหน่อยตัวนี้ก็จะมีพวก ระบบการถลายช่วงล่างนะครับผมปิดในส่วนของการแจ้งเตือนต่างๆนะตรงนี้ก็สามารถที่จะกดเปิดปิดได้เลย แผงตรงนี้เลยเพียบครึบนะ ตัวเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับผมตัวนี้ก็จะปรับคู่หน้าเลยนะครับแล้วก็เบาะก็จะเป็น Memory Seat นะสามารถที่จะกดตั้งค่าได้เลยนะครับเจ้าตัวนี้โอเค เรามาเริ่มกันที่ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับผม นี่สภาพดีมากสวยงามสุดๆนี่ ตัวนี้อย่างที่บอกเป็นรุ่นท็อปนะครับตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับจะมาพร้อมกับ Paddle Shift แล้วเรียบร้อย นี่โอ้โหถูกใจขาซิ่งแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็น Cruise Control นะ Cruise Control ไม่พอจะมีในส่วนของตัวระบบที่ เขาเรียกว่าการออกนอกเลน ดึงพวงมาลัยเข้าให้นะครับผมตัวนี้ดีมากๆนะรถรุ่นใหม่ๆเจ๋งสุดๆแล้วก็ยังมีในส่วนของตัวการชะลอนะครับของการชนด้านหน้านะตัวนี้เราสามารถที่จะกดเปิดปิดปรับระดับนะครับผมแล้วก็นี่เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะเราดูที่ตัวหน้าจอนะ จะมีระดับที่เราสามารถตั้งค่าได้ว่าแบบเอ้ยจะให้มันแบบว่าอยู่ระดับข้างหน้ากี่เมตรนะป้องกันการชนด้านหน้าแจ้งเตือนแล้วก็สามารถเปิดและสามารถปิดได้เช่นกันนะครับผมโอ้โหเจ๋งสุดๆโอเคแล้วก็รองรับมีเดียทั่วไปนะสามารถกดการตั้งค่าต่างๆได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกรอบนึงถ้าเกิดว่าเรามาดูที่ตัวของหน้าจอเรือนไมล์นะผมกดตรงนี้นะครับ การแสดงแจ้งเตือนเนี่ย ต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยNavigator โทรเข้าออกนะครับผม Driving Support นะโหมดการขับขี่นี่มี Driver Attention ด้วยตัวนี้ก็จะเป็นการแจ้งเตือนกรณีที่แบบว่าเราขับขี่ทางไกลนานๆเราง่วง เรา รู้สึกว่าเรา ตัวรถเนี่ยรู้สึกว่าเราจะขับออกนอกเลนเนี่ยหลายครั้งแหละมีการแบบว่าออกนอกเลนหลายครั้งจาก AI แจ้งเตือนจะรู้ว่าแบบเอ้ยเราง่วงเราขับออกนอกเลนเฮ้ยรถมีการออกนอกเลนหลายครั้งแล้วตั้งค่าว่าแบบ3ครั้ง4ครั้ง4ครั้งนี่เยอะเกินไปตัวรถก็จะแจ้งเตือนให้เราจอดพักนะครับแวะดื่มกาแฟแวะล้างหน้าล้างตาโอ้โหสุดยอดสุดๆสวยงาม เจ๋งมากๆรถรุ่นใหม่ๆเป็นอย่างนี้ผมชอบมากเลยมัน safety มากๆเลยนะ โอเค ทีนี้เราไหลกันมาในส่วนของตัวหน้าจอนะครับหน้าจอก็จะเป็นแบบใหม่แล้วนะก็จะเป็นนี่ตัวจอขึ้นมาจากตรงนี้นะครับสวยงามมากๆตัวนี้ก็จะเป็นรองรับภาษาไทยแล้วเรียบร้อยนะครับผมนี่ เราดูว่ามีอะไรบ้างนะครับการนำทางนะครับ Navigator นะ โทรศัพท์นะครับ FM AM Audio Bluetooth นะครับผมนี่มีสามารถตรวจเช็คระบบการทำงานระบบส่งกำลังของตัวเครื่องยนต์ไปยังตัวแบตเตอรี่ไฟฟ้านี่แจ้งเตือนทั้งหมดเลยโอ้โหเจ๋งสุดๆนึกว่ารถยุโรป นี่คำนวณระยะทางนี่มาหมดนะเชื่อมต่อกล้องนี่มาครบพร้อมเจ๋งมากๆนะแล้วก็ในส่วนของตัวกล้องนะตัวนี้ก็จะมาเป็นแบบ360แล้วนะครับผมแสดงผลรอบคันนะถ้า อย่างที่เราพาดูกันตอนแรกเนาะด้านหน้าก็จะมีเลนในส่วนตัวด้านหน้านะครับด้านท้ายแล้วแต่ว่า ตอนที่เรา pan ดูข้างๆเนี่ยตัวกระจก มองข้างเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นเมื่อก่อนมันจะเป็น LaneWatch เนี่ยมันจะเป็นตัวใหญ่เลยเราจะเห็นเลยว่าแบบมันจะมีติ่งออกมาจากตัวกระจกมองข้างว่าแบบมันเป็นกล้องอยู่นี้แต่ว่ารุ่นใหม่ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วครับผมมันจะเป็นแบบเป็นกล้องเล็กๆที่จะแบบอยู่ตรงจุดถ้าแบบว่ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยมองไม่เห็นแบบดูดีมากๆเลย อันนี้เดี๋ยวเราไป insert ภาพให้ดูอีกทีหนึ่งนะโอเค แล้วก็เรากลับมาที่ตรงจอนะครับก็อย่างที่เห็นนะ ในส่วนของตัวด้านซ้ายเนาะแสดงภาพขนาดใหญ่นะครับผมนี่แล้วก็เจ้าตัวเนี้ยก็จะมีตัวระบบถอยจอดให้ด้วย มาแล้วครับผมตัวนี้มาแล้ว สำหรับยิ่งถ้าเกิดเป็นคุณแม่บ้านนะถ้าเกิดว่าออกรถใหม่ๆไม่ถนัดนะคุณสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยไปห้างไปพื้นที่แคบๆนะครับสามารถใช้ระบบถอยจอดได้เลยนะโอ้โห เจ๋งสุดๆเป็นแล้วเป็นภาษาไทยด้วยเข้าใจง่ายมันจะแสดงเลยว่าให้เราทำยังไงได้บ้างโอ้ดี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 อ่ะแล้วก็ ตรงนี้คือมุมนะครับที่เราสามารถกดดูได้เนาะแล้วก็ส่วนขวามือก็จะแสดงผลรอบคันนะครับแบบเรียลไทม์นี่เราดูได้เลยนะ นี่แล้วพอผมขยับล้อนะครับนี่ส่วนตัวแอนิเมชันเนี่ยก็จะขยับตามไปด้วยให้เราดูว่าวงล้อของเราตอนนี้อยู่ที่ตำแหน่งไหนแล้วโอ้โหเจ๋งมากๆคือแบบออปชันให้มาแบบดีสุดๆแต่ผม ถูกใจมากเลย อ่ะโอเค ทีนี้อ่ะเดี๋ยวเราไหลลงกันมาต่อด้านล่างเนาะก็จะเป็นในส่วนของตัวแอร์นะครับผมเป็นแอร์ออโต้แล้วก็ซ้ายขวาเนี่ยสามารถที่จะแยกปรับ อุณหภูมิได้เลยนะครับผมจากตรงนี้นะ แล้วก็ โอเคเดี๋ยวเราเอาตรงเกียร์ก่อนดีกว่านะโอเคเกียร์นะครับผมก็จะเป็นเกียร์ออโต้เนาะ ทั่วไปดีไซน์สวยงามนะครับหัวเกียร์ตัวใหม่นะแล้วก็ไหลลงมานี่จะมีระบบ Econ Mode นะครับ Sport Mode แล้วก็ EV Mode เบรกไฟฟ้าและเบรกออโต้โฮแล้ว ครบพร้อมครบพร้อมแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ มาตรงนี้จึ๊บ นี่นะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวช่อง USB นะครับตัวจุดบุหรี่ไฟฟ้านะเอาไว้ ต่อแปลงไฟต่างๆได้แล้วก็เจ้าตัวนี้มาพร้อมกับแท่นชาร์จไร้สายแล้วเรียบร้อย ชึบนี่โอ้โหเจ๋ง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 แท่นชาร์จไร้สายมาแล้วครับผมแล้วก็มีการแบบว่าเก็บในช่องที่ดีนะดูแบบว่าเขาทำดีไซน์ออกมาได้สวยงามมากๆเจ๋งสุดๆอ่ะเดี๋ยวเราเปิดดูในส่วนของตัว ช่องที่เก็บของกันหน่อยโหกว้างมาก คือ Accord ผมชอบตรงนี้ มันใหญ่ คือแบบว่ามันสามารถที่จะแบบเก็บของได้เยอะมากๆนะครับแล้วก็จะเป็นอันนี้เป็นช่อง USB 1 จุดนะด้านหน้าจะมีแจ้งเตือนไว้1นะครับแล้วก็ตรงนี้2นะ โอเคก็ ประมาณนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวดูในส่วนของตัวเบาะกันหน่อยเบาะสวยมากครับรถปี20อ่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะมันใหม่มาก นี่คือล้างความสะอาดนะคือจบเลยผมบอกเลยเบาะคู่หน้าเป็นปรับไฟฟ้าตัวนี้ก็ปรับจากตรงนี้ได้เลย แล้วก็ในส่วนของตัวช่องแอร์หลังเนาะก็มีแอร์ด้านหลังมาแล้วครบพร้อมเรียบร้อยซึ่งแอร์ด้านหลังก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นช่องUSB นะครับ2ฝั่งสามารถ สมมติโอเคมีที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยสามารถที่จะเสียบสาย USB จากตรงนี้2ท่านเล่นโทรศัพท์ได้เลยโอ้โห เจ๋งมากๆโอเคแล้วเดี๋ยวเรา pan ไปดูในส่วนของตัวด้านหลังกันหน่อย โอ้โหกว้างมาก คือผมรู้สึกว่าเบาะมันดู luxury มากๆเลย คือแบบว่ามันดูกว้างฮะดูการทำเบาะของเขามันดูดีออกมาดูดีมากๆเลยนะ ตัวนี้ผม รู้สึกได้ถึงความ luxury ของตัวรถ โอ้โหแบบว่านั่งสบายนั่งสบายมากๆอ่ะแล้วก็ขาดอีกอย่างหนึ่งนะครับด้านบนตัวนี้นะครับ ซันรูฟครับผมเป็นตัวท็อปขาดเจ้าตัวนี้ไม่ได้นี่เอาไว้ท่องเที่ยวต่างจังหวัดนะรับลมรับอากาศเย็นๆสวยงามสวยงามโอ้โหครบพร้อม ไม่มีจุดติผมบอกเลยตัวนี้ รถพร้อมใช้งานมากๆแค่ล้างนะครับอย่างเดียวผมบอกเลยว่าจบนะครับผมนะโอเคประมาณนี้นะในส่วนของ detail ภายในเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้จะขับขี่สนุกแค่ไหน ไปเดี๋ยวเราไปลองขับกันครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันหน่อยดีกว่า ก็ เจ้าตัวนี้นะ ถ้าสมมติว่าเรากดเปิดกล้องอยู่นะครับตัวกล้อง ของตัว หน้าจอนะ มันจะแสดงผลให้เราเลยนะ อันนี้เราสามารถที่จะกดเปิดปิดได้นะครับ
กรุณาคาดเข็มขัดที่นั่งด้านผู้โดยสาร
นี่อันนี้ตากล้องเราไม่ได้คาดนะครับ เสียงจะดังแจ้งเตือนเลยหน้าจอผมจะแจ้งเตือนนะในส่วนตำแหน่งของที่นั่งผู้โดยสารนะแล้วก็เป็นภาษาไทยด้วย ด่าเราเป็นภาษาไทยเลยทีเดียวเราได้เข้าใจต้องคาด belt แล้วนะครับ และนี่ก็คือ Lane Watch นะดังเดิม Honda แต่ว่า Lane Watch ด้านข้างจะไม่ใหญ่เหมือนสมัยก่อนแล้วเป็นเล็กๆแบบมองแทบไม่เห็นดูดีมากดีไซน์มาดีมากโอ้โห ดีฮะ พอเหยียบแล้วผมรู้สึกได้ถึงความ smooth พอมันทำงานร่วมกับตัว ระบบไฟฟ้านะ มันให้ความรู้สึกที่ผมจะบอกว่ายังไงดี มันดู smooth อะมันดูนุ่มนวลแบบไหลแบบต่อเนื่อง ตอบสนองเท้าดีมาก คือถ้าแบบเหยียบเนี่ยคือพุ่งเลย จบผมบอกเลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มล้างพร้อมขายครับผมบอกเลยคันนี้ ดีดีดี ช่วงล่างไม่มีเสียงนะไม่มีกุกกุกกักกักนะ รถปีใหม่อยู่แล้วไม่ต้องห่วง แล้วก็เดี๋ยวเราตรวจเช็คให้อีกหนึ่งครั้งนะครับก่อนส่งมอบนะ สวยสวยสวยแล้วก็ ตัวเนี้ย ไม่รู้ว่ามันจะมองเห็นไหมเพราะว่าแดดมันจะสว่างไปหน่อยของตัว ด้านหน้านะครับมันก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นตัวเลขนะแสดงเลขไมล์กิโลนะครับผมมันจะสะท้อนเข้ากับกระจกด้านหน้าของเรานะ ให้อารมณ์สปอร์ตสวยงามมาก เป็นเหมือนตัว Head Up Display ของตัว Mazda 2 เนาะตัวนั้นมันจะแบบเปิดขึ้นมาแล้วก็ยิงเข้าไปยังตัวกระจกอันนี้ก็จะแบบสะท้อนไปที่กระจกเลย สวยงามสวยงาม คือผมเหยียบเนี่ยคือมันแบบตัวเลขมันแสดงออกมาเลยว่าแบบรถมันพุ่งแค่ไหน ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่า เลขไมล์น้อย ตัวนี้เลขไมล์แค่ 80,000 โลเท่านั้น กำลังดีนะกำลังดี ไม่มากไปไม่น้อยไป แต่ผมบอกเลยว่าตัวรถเนี่ย เจ้าของดูแลมาดีมากครับ สภาพรถคือดีมากๆผมยังไม่เห็นตำหนิเลย อาจจะพูดตามตรงนะข้างในนะคือกริบมากข้างนอกอาจจะมี ร่องรอยนิดหน่อยเขาเรียกว่ารถมันสีดำอะเนาะอาจจะมีขนแมวแล้วก็มีรอยหินกระเด็นตามการใช้งานนะครับผมแต่ว่าตรงจุดเนี้ยทางร้านเก็บงานให้ก่อนส่งมอบอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเราขายความจริงรถปีใหม่มันก็ต้องมีเก็บอยู่แล้วถ้าแบบว่าจะมาเจอสีเดิมๆผมบอกเลยเป็นไปไม่ได้นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมติเราออกรถมาเนี่ยคุณรถคุณปีใหม่คุณมีประกันชั้นหนึ่งอ่ะคุณจะไม่เก็บงานเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วผมบอกเลย โอเค จบครับจบคันนี้ผมบอกเลยกำเงินมาเลยพร้อมรับรถกลับได้เลยโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปกันในส่วนของตัวรายละเอียดและราคาของเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับผมว่า Big Car ขายอยู่ที่เท่าไหร่ไปครับผม เป็นไงกันบ้างครับผมหลังจากที่ไปทดลองขับกันมาเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหผมบอกเลยว่าแบบขับดีสุดช่วงล่างดีมากนุ่มหนึบสไตล์ D segment โอ้โหผม แล้วแบบภายในแบบดีมากๆผมบอกเลยถ้าเกิดท่านใดนะครับที่กำลังจะหารถนะตัวใหญ่ๆนะ D segment นะผมบอกเลยว่านี่เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับผม มาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริดปกติเครื่อง 2,000 ก็ขับดีอยู่แล้วนี่มาผสานกับ ผลกำลังการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้านะมันทำให้ขับดีขับสนุกขึ้นอีกนะครับผมเดินทางไกลใกล้ได้หมดเลยผมบอกเลยตัวนี้ตอบโจทย์สุดๆนะครับผมก็ ฝากกันไว้ด้วยนะครับกับเจ้าตัวนี้นะครับผมโอเค เรามาสรุปกันในส่วนของตัวราคากันดีกว่านะครับผมเจ้าตัวนี้นะครับ Honda Accord นะครับ 2.0 Hybrid Tech นะครับผมตัวนี้ปี 2020 นะครับผมเลขไมล์เพียงแค่ 80,000 กิโลเท่านั้นนะครับผมตัวนี้นะครับราคานะครับเปิดอยู่ที่ 1,299,000 บาทครับอ๋อราคาดีราคาดีนะครับราคานี้นะครับผมจัดได้เต็มฟรีดาวน์เลยนะครับตัวนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับผมเจ้าตัวนี้นะครับจองเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับออกรถได้เลยสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีบริการเซ็นสัญญาถึงที่นะไม่ต้องเดินทางมาดูรถก็ได้ถ้าสะดวกที่ เราสามารถวิดีโอคอลดูรถตัวจริงด้วยกันนะครับถ้าเกิดว่าดูรีวิวแล้วแบบยังไม่จุใจนะ เรา add ไลน์กันนะเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรติดต่อแล้วก็ ID Line ไว้ให้นะครับผมเราวิดีโอคอลผมพาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเซลล์นัทจะจัดการที่เหลือให้เองบริการจะส่งถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวนะครับผมโอเคก็ ฝากกันไปด้วยนะครับผมกับเจ้า Honda Accord นะครับ 2.0 Hybrid Tech ปี 2020 นะครับผมเลขไมล์เพียงแค่ 80,000 กิโลเท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผมเดี๋ยวรอบหน้าเซลล์นัทจะมารีวิวรถอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณมากครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com